สวัสดีครับผมพอดีเมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับ จนถึงเช้าเลย ก็เลยได้ไอเดียทำคลิปนี้จากการดูสายฝนนะครับ คลิปนี้ผมใช้ชื่อวิดีโอว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังฝนตก แน่นอนว่าฝนตกมันย่อมส่งผลต่อความชื้นของดิน ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ไวที่สุดคือพืชผักของเราที่ปลูกเนี่ยมันจะโตไวหลังฝนตก รองลงมาก็คือ มันทำให้ดินเป็นกรดนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ที่มีฝนตกชุกตลอดปีเนี่ยส่วนใหญ่สภาวะของดินน่ะจะมีความเป็นกรดนะครับภาคอื่นไม่เท่าไหร่ไม่ต้องกังวลมากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นข้อๆไปว่าหลังฝนตกเนี่ยมันทำให้พืชโตไวได้อย่างไรเหตุผลก็เพราะว่าในสภาพอากาศของเราทั่วไปเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนมากที่สุดนะครับมีไนโตรเจนอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าก๊าซทุกชนิดในอากาศเลยและก็ยังมีออกซิเจนอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกคาร์บอนไดออกไซด์และก็แก๊สอื่นๆรวมทั้งฝุ่นละอองเนี่ยมันมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมไอน้ำด้วยนะครับมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นน้ำฝนที่ตกลงมาสู่พื้นดินเนี่ยก่อนจะลงสู่พื้นดินมันจะพัดพาเอาไนโตรเจนที่มีปริมาณสูงในอากาศตกลงมาสู่ใบของพืชตกลงมาสู่ผิวดินทำให้รากฝอยของพืชใบของพืชก็ดูดซึมเอาดูดซับเอาไนโตรเจนเข้ามาทำให้พืชผักมีการแตกยอดถอดใบเขียวขจีผิดปกตินะครับเหมือนคำที่ว่ารดน้ำร้อยครั้งยังสู้ฝนตกห่าเดียวไม่ได้นั่นเองครับผมนี่คือเหตุผลที่ทำไมฝนตกมันถึงทำให้พืชผักของเราโตไวเพราะว่าในน้ำฝนมีไนโตรเจนนั่นเองส่วนผลที่เกิดขึ้นหลังฝนตกอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ดินเป็นกรดเนื่องจากกรดคาร์บอนิกนั่นเองเพราะว่าน้ำฝนที่ตกลงมามันจะไปละลายกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศซึ่งมีอยู่ในสภาพอากาศทั่วไปอยู่แล้วนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในการสังเคราะห์แสงของพืชเมื่อน้ำฝนตกมากระทบกับคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะกลายสภาพเป็นกรดคาร์บอนิกตกลงสู่ผิวดินทำให้ดินของเราเป็นกรดนั่นเองอีกทั้งน้ำฝนเนี่ยมันยังชะล้างเอาธาตุที่มีไอออนบวก มีประจุบวกอย่างเช่นพวกธาตุอาหารหลักอาหารรองต่างๆเนี่ยแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสพวกนี้เนี่ย มันมีประจุบวกก็ถูกน้ำฝนชะล้างออกไปในกรณีที่ฝนตกหนักนะครับทำให้ดินของเรามีความเป็นกรดนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วทางด้านกรมวิชาการต่างๆเนี่ยนักวิชาการต่างๆเนี่ยจึงแนะนำให้เกษตรกรหมั่นตรวจสภาพดินและก็ปรับปรุงบำรุงด้วยวัสดุปูนนะครับซึ่งเรื่องของวัสดุปูนบำรุงดินเนี่ยผมก็ได้อธิบายเป็นคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมดแล้วนะครับมันก็จะมีปูนขาวปูนมานแล้วก็ปูนโดโลไมต์วัสดุปูนเนี่ยจะมีความเป็นด่างมันจะไปปรับสภาพดินที่มีความเป็นกรดให้มีค่า พี เอช ที่สูงขึ้นคือค่า พี เอช ที่ต่ำเนี่ยจะมีความเป็นกรดถ้าหว่านวัสดุปูนลงไปเนี่ย มันจะปรับสภาพให้มีค่า พี เอช ที่สูงขึ้นหรืออยู่ในค่ากลางๆก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดธาตุอาหารทุกชนิดไม่ว่าธาตุอาหารหลักอาหารรองหรือแม้กระทั่งจุลธาตุเนี่ยมันจะถูกปลดปล่อยออกมาในปริมาณที่เหมาะสมมันจึงทำให้พืชที่เราปลูกนี่โตไวและที่ขาดไม่ได้ก็คือการบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้จะปรับสมดุลค่า พี เอช ในดินได้เองอัตโนมัตินะครับเพราะว่ามันเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมีโมเลกุลขนาดเล็กสามารถดูดซึมดูดซับประจุบวกที่มีอยู่ในธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองของพืชได้ดีนั่นเองก็อย่าลืมหามาใช้นะครับทั้งหมดนี้คือความรู้เสริมที่นำมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ